เอานั้นมาให้เอ๊นี่มาให้เอ๊อย่างเงี้ย
ก็แปลว่า
มาให้ด้วยอะไรเงี้ย
เออมาให้ด้วยว่างั้น
ตำบลใหญ่หนองกะท้าวเมียงซ่องเท่าตามตำนาน โพเสด็จไม้คูบาน ปูชนียสถานตะการตา การเกษตรเต็มพื้นที่ เขี้ยวขจีพืชธัญญา ผ้าถอสวยสะดุดตา งามโซผาอ่างแกงไห ตำบลหนองกะท้าวมี 27 หมู่บ้าน แต่ละบ้านก็มีกลุ่มคนที่มีพื้นเพแตกต่างกันไป ทั้งคนที่อยู่อาศัยตั้งแต่ดั้งเดิม และก็คนที่อพยพย้ายถิ่นฐานมา ภาษาของตำบลต่างกันในบางคำ แต่สำเนียงคือกัน ประเพณีพิธีกรรมหลากหลาย และก็โดดเด่นในเรื่องของตำนาน เรื่องเล่าขาน พื้นที่โดยรวมเป็นที่ราบสลับกับเนินเขา มีลำน้ำแควน้อยกับลำน้ำขานไหลผ่าน พื้นที่นอกเหนือจากหมู่บ้านเป็นเขตป่าสงวนแห่งชาติ ก่อนอีมาท้ายทำตำบลหนองกะท้าว มีแฟนเพจภาษานครไทยน่าฮักแนะนำว่าอบต.หนองกะท้าวมีหนังสือเล่มหนึ่งที่น่าสนใจให้เข้ามาดู ตรงอบต.มีรูปปั้นสองเท่าพ่อทองซี่กับแม่พิมผา เพราะว่าตำบลหนองกะท้าวตั้งอยู่บริเวณที่เอิ้นว่าหนองสองเท่า เพื่อเป็นการระลึกถึงสองผู้เฒ่าที่อยู่มาแต่ก่อน ก็เลยตั้งชื่อหมู่บ้านว่าหนองกาบเท้า แล้วก็เอิ้นเพี้ยนมาเป็นหนองกะท้าวในเวลาต่อมา ซึ่งมีตำนานเล่าขานกันมาตามความเชื่อความเป็นมาว่า มีซ่องเฒ่าตายายอพยพมาตั้งถิ่นฐานบริเวณบึงบ้านพร้าว วันหนึ่งในฤดูน้ำหลาก มีกวางเพียกตัวหนึ่งวิ่งเข้ามาในหมู่บ้าน ชาวบ้านได้ฆ่ากวางแบ่งกันกินเป็นอาหาร แต่สองเฒ่าตายายบ่ยอมกิน ต่อมาเกิดเหตุการณ์ฝนตกหนักติดต่อกันหลายวัน เกิดน้ำป่าไหลหลาก ทำให้ชาวบ้านล้มตาย เรียกสองเฒ่าตายายที่ได้อพยพจากหมู่บ้านเก่ามาอาศัยอยู่ริมหนองน้ำใหญ่ซึ่งพื้นที่อุดมสมบูรณ์ หลังจากนั้นก็มีคนอพยพมาอยู่กันหลายขึ้นหลายขึ้น จนเป็นชุมชนใหญ่อย่างในปัจจุบัน พื้นที่ใกล้ๆกันมีวัดหนองสองเท่า สงสัยว่าที่วงเล็บหมอม้าไว้คืออะไร เลยสอบถามกับเจ้าหน้าที่อาวุโสของอบต.ได้ข้อมูลมาว่าวงเล็บหมอม้าหมายถึงนิกายมหายาน ได้ยินมาว่าตำบลหนองกะท้าวมีตำนานต้นโพเสด็จ ซึ่งเป็นต้นไม้คู่บ้านคู่เมียง ก็เลยเดินทางไปท้ายมาให้สมกัน ระหว่างทางได้สอบถามผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่มเติม
เก่าแก่ก็ใหญ่เหลือเกิน อ๋อ คนโบราณเขาก็ตายกันเบิด
ตำนานเล่าว่ามีเรือมาล่มกลางน่องน้ำ วันหนึ่งมีลมพายุพัดแหง ฟ้ามืดปิกฝนตกติดต่อกัน3 วัน ตากะยายก็เลยบวงสรวงเทวดา หลังจากนั้นก็มีต้นโพลอยมาขึ้นกลางน้ำที่ไหลผ่านหมู่บ้าน ซึ่งก็คือพื้นที่ในปัจจุบัน ชาวบ้านก็เลยเอิ้นว่าโพเสด็จ ใกล้ๆกันมีต้นมะขามใหญ่อายุพอๆกับต้นโพ ตำบลหนองกะท้าวมีอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่อยู่สองบ่อน พามาเที่ยวอันแรกก่อน บรรยากาศน่าพักผ่อนหลบหลีกความวุ่นวาย บางทีการได้หยุดคิดปล่อยให้ชีวิตอยู่กับธรรมชาติ ก็เป็นการเติมกำลังกายใจให้ตัวเองที่ดีในอีกทางหนึ่ง แต่การมาเที่ยวแพสิ่งที่บ่ควรลืมคือใส่เสื้อชูชีพเพื่อป้องกันอันตรายจากน้ำลึก เดินทางต่อเพื่ออีไปวัดหนึ่งที่อยู่ลึกในโนนป่าถนนทางเข้าคดๆโค้งๆเข้ากับบรรยากาศสองข้างทางที่มองไปรู้สึกสงบตั้งแต่ระหว่างทางไปจนถึงวัด ไปสอบถามอีกเส้นทางหนึ่งซึ่งเป็นเขตแดนหอยต่อระหว่างอำเภอนครไทยกับชาติการ บ้านโป่งดินดำกับตำนานปูหินสามเส้า มาวันแรกยังเข้าไปบ่ถึงสถานที่ในตำนาน เพราะว่าฝนใกล้ตกและก็เอารถยนต์มาชาวบ้านหลายคนบอกว่าให้มามอไซค์
ตำบลท่าตะแกทางนู้นเป็นตำบล
ทางข้ามสะพานไปที่เป็นตำบลหนองกะท้าว
ครับ
ก่อนอีกลับบังเอิญเจอต้นตะเคียนขนาดใหญ่อยู่ในวัด เลยได้สอบถามประวัติกับหลวงตา
คนกรุงเทพมั่ง
อ๋อครับ
คนกรุงเทพแบบว่าไปเข้าฝันเขาอยากขึ้นมาอยู่ แล้วก็จ้างรถแมคโครมา
อ๋อฝันว่ามีต้นตะเคียนอยู่นี่ก็เลยเอาขึ้นมา
เออ
วันต่อมาใช้มอไซค์ตามคำแนะนำได้การประสานงานจากเจ้าหน้าที่หมู่บ้านหลายคน แล้วก็เอยนิผาทางอายสากลที่ซวยขับนำทางพาไป เส้นทางไปค่อนข้างลึก แล้วก็ได้มาถึงสถานที่ในตำนานเอาจนได้ หินสามเส้าเป็นหินขนาดใหญ่สามก้อน วางทำมุมองศาก็คือกับตอนที่เฮาวางหม้อแปลกตรงพื้นที่ทั้งบริเวณบ่มีหินอะไรอยู่นอกจากหินสามก้อนใหญ่ที่เห็น มีตำนานเล่าขานกันมาตามความเสียความเป็นมาว่าบรรพบุรุษในสมัยโบราณซึ่งมีร่างกายใหญ่โตแข็งแรงเป็นคนเอาหินสามก้อนใหญ่มาวางไว้เพื่อหุงหาอาหารและก็เป็นสถานที่ที่พ่อขุนบางมาตามหาเว้าที่ขาดลอยลมมาแล้วได้หยุดพักบริเวณนี้
เอาไปแล้วอยู่ก็ได้ครับก็ต้องเอามาคืนไว้ครับ
จากตำนานชาวบ้านเชื่อว่าหินสามเส้าเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ก็เลยมีการจัดพิธีเลี้ยงปูกันตรงนี้ทุกปี สถานที่สุดท้ายอยู่ในคำขวัญของตำบล อ่างแกงไห ที่ตอนนี้เริ่มเป็นที่รู้จักหลายขึ้นเรื่อยๆกับบรรยากาศที่สบายๆมาง่าย ก็อยากเน้นย้ำให้ช่วยกันรักษาความสะอาดในเลี่ยงขยะในมืออย่าทิ้งลงน้ำเพื่อทุกๆคนที่มาเที่ยวได้เห็นความสวยงามไปเฮิงๆเป็นอันว่าตำบลหนองกะท้าวก็ได้รวบรวมมาให้สมให้ฟังประมาณนี้ ฮันแนวจบแล้วเด้อ